ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล เค จี ไอ นะครับสำหรับภาพรวมตัว เซ็ต Index ในรอบเช้านะครับก็เป็นภาพของการแกว่งหาฐานต้องบอกว่าอ่อนแอกว่าที่คาดเอาไว้นะครับเรามองว่าโซนบริเวณ หนึ่งสองเจ็ดห้า หนึ่งสองเจ็ดแปด เนี่ยอาจจะคาดหวังรอบของการ Technical Rebound ได้นะครับในรอบเช้านะครับมีการติดลบไปราวๆสักเจ็ดจุดนะครับปิดปิดที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก หมื่นล้านบาทนะครับในรอบเช้านี้นะครับแรงขายหลักเนี่ยมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็กลุ่มปิโตรเคมี แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยมีการย่อไปทำ low นะครับบริเวณ หนึ่งสองเจ็ดเก้า นะครับแล้วก็ขึ้นไปทำ high สูงสุดบริเวณ หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะครับ หากเราพิจารณาจากภาพราย หกสิบ นาทีจะเห็นได้ว่ามีแรงขายกดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วนะครับเรายังมองว่าภาพใหญ่ๆแล้วเนี่ยยังคงเป็นภาวะการแกว่งพักตัวนะครับการย่อระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นรอบของการ buy on dip ได้โดยที่แรงขายเนี่ยยังคงมีนะครับมาจากกลุ่มปิโตรเคมีซึ่งตามมานะครับจากในแง่ของตัวราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันโลกเนี่ยมีการปรับติดลบไปกว่าราวๆสัก สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีแรงซื้อกลับหนุนดัชนีนะครับมาจากกลุ่มขนส่งแล้วก็ไฟแนนซ์ที่มีการปรับฟื้นฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ในรอบบ่ายนะครับยังคงเป็นภาพของการแกว่งออกข้างไปนะครับดูแนวรับที่ หนึ่งสองเจ็ดห้า หนึ่งสองเจ็ดแปด เป็นแนวสำคัญนะครับที่จะคาดหวังรอบของการ Technical Rebound นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่บริเวณ หนึ่งสองเก้าศูนย์ หนึ่งสองเก้าสาม นะครับ สำหรับตัว Most Active Value นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับจะมีตัว Delta นะครับ เค ที บี เอ โอ ที Advance แล้วก็ตัว True นะครับ สำหรับตัว Delta นะครับก็ยังเป็นภาวะการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ว่าในรอบของการ ย่อตัวปัจจุบันเนี่ยเป็นการแกว่งออกข้างไปนะครับจุดสำคัญในรอบนี้นะครับห้ามหลุดต่ำกว่าบริเวณหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับเพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่าเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเปิด downside ไปที่บริเวณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่หลุดต่ำกว่าตรงนี้นะครับคิดว่าเป็นรอบของการ trading ได้นะครับหนึ่งห้าหกสะสมได้ส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่บริเวณหนึ่งหกห้านะครับถึงบริเวณหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็กรณีผิดทางนะครับหลุดต่ำกว่าบริเวณหนึ่งห้าสี่เนี่ยก็เป็นจุด stop loss ไปก่อนนะครับ สำหรับตัวถัดมานะครับ เค ที บี นะครับในรอบราคา เค ที บี ดูเหมือนว่าจะเริ่มเห็นภาพของการแกว่งหาฐานลงมาแล้วนะครับข้อสังเกตเราเห็นได้ว่าในรอบราคาปัจจุบันในรอบเช้านี้เนี่ยมีแรงเทขายกดลงมาหลุดค่าเฉลี่ยสิบวัน แล้วก็ volume เนี่ยเข้ามาค่อนข้างสูงเลยนะครับดังนั้นเรามองว่าตัว เค ที บี เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเปิด downside ลงมานะครับเรามองแนวรับสำคัญที่ไม่ควรหลุดเนี่ยมองไว้ที่บริเวณยี่สิบสี่บาทส่วนแนวต้านนะครับมองไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ถึงบริเวณ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับส่วนจุด cut loss นะครับเราให้ไว้ที่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ สำหรับตัวถัดมานะครับ ตัว เอ โอ ที นะครับในรอบราคาของตัว เอ โอ ที เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรอบของการฟอร์มตัวเพื่อที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับเป็นรูปแบบ Cup with Handle นะครับโดยที่สัญญาณบวกระยะสั้นเนี่ยคือราคามีการยกฐานพร้อมทั้งมีการยืนเหนือค่าเฉลี่ยสิบวันขึ้นมาได้นะครับสำหรับคำแนะนำนะครับถ้าย่อมาที่บริเวณสามเก้าเจ็ดห้าเนี่ยผมว่าสะสมได้ ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ สี่สิบสองจุดสองห้า แล้วก็กรณีผิดทางนะครับหลุดต่ำกว่าบริเวณสามสิบแปดเนี่ยเป็นจุด stop loss ไปก่อนนะครับ สำหรับตัวถัดมานะครับ Advance นะครับในรอบราคาของ Advance เนี่ยเป็นการแกว่ง sideway ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับข้อสังเกตคือราคามีการยกฐานขึ้นต่อเนื่องนะครับ เอ่อถ้าไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณเอ่อสองแปดสี่เนี่ยผมคิดว่าสะสมได้นะครับโดยที่แนวต้านที่ประเมินไว้เนี่ยอยู่ที่สามศูนย์สี่ สำหรับ Advance นะครับให้จุด cut loss ไว้ที่สองแปดสี่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัว True นะครับในรอบราคา True เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นการฟอร์มตัวรูปแบบ Triple Bottom นะครับจุดสำคัญในรอบนี้เลยนะครับห้ามหลุดต่ำกว่าบริเวณสิบบาทนะครับเพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่าเนี่ยมีความเสี่ยงเปิด downside ลงมานะครับ สำหรับคำแนะนำ True นะครับเน้นตั้งรับบริเวณสิบบาทบวกลบนะครับแนวต้านก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับแล้วก็กรณีผิดทางให้ จุดตัดขาดตัดขาดทุนไว้ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ สำหรับหุ้นเทคนิคแนะนำในช่วงบ่ายนี้นะครับเราเลือกเป็นตัว เอ็ม ที ซี นะครับต้องบอกว่ากลุ่ม Finance ในรอบเช้านี้ก็เริ่มเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาหลายๆตัวเลยนะครับโดยเฉพาะตัว เอ็ม ที ซี เนี่ยก็มีการดีดกลับจากกรอบบนของตัว sideway ขึ้นมานะครับในรอบราคาเนี่ยเรามองว่าโมเมนตัมยังคงไปต่อได้นะครับสังเกตได้จากตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคงคงยืนเหนือแกนศูนย์ขึ้นมาได้นะครับ คำแนะนำ เอ็ม ที ซี นะครับถ้าถ้าย่อมาบริเวณ สี่สิบ บาท บวกลบตรงนี้นะครับผมว่าสะสมได้นะครับแล้วก็มองแนวต้านไว้ที่ high เดิมไปก่อนจะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสองห้า ถึง สี่สิบสี่ บาทแล้วก็จุด cut loss นะครับให้ไว้ที่บริเวณ สามสิบเก้าจุดสองห้า นะครับก็สำหรับภาพรวมนะครับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ